ดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวของผู้นำประเทศข้างบ้านเรานี่จะไม่ยอมจบง่ายๆนะคะสำหรับฮุนเซนแล้วก็รวมไปถึงฮุนมาเน็ตด้วยปัจจุบันฮุนมาเน็ตเดินทางไปประชุม Board of Peace นะคะตามคำเชิญของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่ว่าก่อนจะบินไปเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะไปเยี่ยมผู้อพยพนะคะที่อพยพมาจากบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วก็ประกาศว่ารัฐบาลจะดูแลทุกคนเป็นอย่างดีเลยค่ะและให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยทวงคืนพื้นที่ทั้งหนองจานทั้งหนองยาแก้วเอากลับคืนมาให้ได้ท่าทีแบบนี้รวมกับกระแสข่าวที่ว่ากัมพูชาพยายามที่จะเติมกำลังเติมอาวุธมันเป็นสัญญาณของการรบรอบที่ 3 หรือไม่ช่วงนี้เราจะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์นะคะอาจารย์ประจำสาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่สำราญคุณหมิวครับ
ค่ะคุณมาเน็ตต้องการที่จะสื่อสารอะไรคะถึงกับประกาศทวงคืนแผ่นดินแล้วนะคะอาจารย์
ผมว่าเขาก็ต้องเดินเกมในลักษณะนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้คนเขมรเห็นพ้องต้องการเป็นส่วนใหญ่ว่ากัมพูชาเสียดินแดน ให้กับทางไทยถ้ารัฐบาลพนมเปญอยากจะได้คะแนนนิยมก็จะต้อง เดินเกมโปรยาหอมนะครับเพื่อจะ แสดงการทวงคืนดินแดนหรือว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งเฉยนะครับได้เตรียมกลยุทธ์เครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างเพื่อจะต่อสู้กับไทยต่อนะครับในการชิงคืนดินแดนแต่ว่าในมุมกลับเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจความจริงนิดนึงว่า
ค่ะ
อย่างกรณีหนองจานหนองยะแก้วชุมชนกัมพูชาล้ำเข้ามานานหลายปีมากแล้วนะครับอยู่ในแผ่นดินไทยเราก็แค่ขับไล่หรือว่าผลักดันเข้าไปแล้วก็ยึดตามเส้นสีน้ำเงินนะครับก็คือเส้นที่ประเทศไทยได้อ้างกรรมสิทธิ์ว่าเป็นเส้นเขตแดนของเรานะครับแล้วก็ในการประชุมที่จันทบุรีที่ผ่านมาก็ได้วางหลักการว่า ทหาร ทั้งสองฝ่ายอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้คือข้อ2นะครับในข้อตกลงที่จันทบุรีแต่ว่ามันยังมีข้อหนึ่งก็คือให้เปิดประชุม JBC นะครับก็คือจะเป็นการ ประชุมกันระหว่างสองประเทศในการปักปันเขตแดนระหว่างประเทศนะครับซึ่งที่ผ่านมาผมจำได้ว่าฮุนเซนกับฮุนมาเนตเนี่ยยกประเด็นในข้อ3ของการไปตกลงกันที่จันทบุรีว่าจะให้เปิดประชุม JBC โดยเร็วแต่ของเราเนี่ยเลื่อนเพราะเราบอกว่าเราอยู่ในรัฐบาลรักษาการแล้วขอให้มีรัฐบาลใหม่ก่อนทีนี้คุณมาเนตก็คงจะเล็งที่จะใช้กลไกนี้และถ้ามันใช้ไม่ได้เขาก็คงจะเตรียมการในมุมกฎหมายระหว่างประเทศอื่นๆตามที่เขาแถลงกับประชาชนไปนะครับ
แต่การไปให้ข้อมูลกับประชาชนแบบนี้เนี่ยก็เหมือนเอายาพิษที่เป็นความเข้าใจผิดๆไปโปรยใส่ประชาชนไหมคะบอกว่าเราจะทวงคืนแผ่นดินของเรากลับคืนมาให้ได้ค่ะอาจารย์
ก็เป็นสไตล์ของผู้นำกัมพูชานะครับแล้วก็ประชาชนกัมพูชาคือจริงๆแล้วบางคนเขาก็รู้ว่ามันเป็นที่ดินของไทย
เขาต้องรู้สิ
แล้วเขาก็บุกรุก ใช่ครับบุกรุกไปทำกินมาหลายปีทีนี้พอไทยเราจะแสดงกรรมสิทธิ์รักษาสิทธิ์ของเราคืนบ้าง ก็รัฐและสังคมกัมพูชาไม่เคยนิ่งเฉยไม่เคยจะยอมเลยนะครับก็มาก่อกวนอยู่ล่ำไปในกรณีทั้งตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าท่าทีของคุณมาเนตแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เลือกไม่ได้นะครับเพราะว่าทางประเทศนั้นระบบคิดเขาเป็นแบบนี้เขาก็อยากจะคิดว่าเป็นดินแดนของเขาก็อยากจะทวงคืนดินแดนนะครับเราเองก็ต้องเตรียมมาตรการให้เต็มที่ในการรับมือเพราะว่าผมยังเชื่อว่าเราอยู่ใน hybrid warfare กับกัมพูชาอยู่
อ๋อ
คือจะไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการรบรอบ3ทางทหารอย่างเดียวแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆคุณมาเนี่ยจะหยิบเข้ามาโจมตีประเทศไทยต่อไปในหลายมิติเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับ
ค่ะ ซึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าเขาจะใช้กฎหมายระหว่างประเทศเอาดินแดนกลับคืนมาค่ะอาจารย์ตรงนี้แหละไอ้คำว่ากฎหมายระหว่างประเทศนี่แหละเขาจะทำยังไงได้คะ
ผมคิดว่าหนึ่งก็คือเขาอาจจะไป ร้องเรียนไปชงเรื่องกับ หน่วยงานระหว่างประเทศนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางเรื่องเขตแดน
อืม
เขาอาจจะพยายามอีกครั้งหนึ่งในการดึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้หรือเขาอาจจะดันประเด็นเรื่องของศาลโลกซึ่งมันมี4พื้นที่พิพาทที่เขาเคยยื่นไปนะครับแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับหนองจานหนองยาแก้วแต่เขาอาจจะดันอีกรอบหรือเปล่าอันนี้เราก็ตอบไม่ได้แต่ว่าประเทศไทยเราก็ถอนตัวออกจากการเป็น
ครับ ครับ
ภาคีหรือการรับอำนาจศาลโลกนะครับแสดงว่าเราก็มีระยะที่ปลอดภัยอยู่ประมาณนึงนะครับก็ขอให้ไม่ต้องกังวลมากเราก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับอยู่แล้วเพราะว่าหลายจุดมันเป็นดินแดนไทยจริงๆนะครับเราก็แค่
ครับ
รักษาอธิปไตยของเรา
เป็นไปได้ไหมอาจารย์ดุลยภาคเนี่ยไอ้บอร์ดสันติภาพ Board of Peace ที่ว่าเนี่ยนะ คุณมันจะประเดิมเลยน้องหมิว
ค่ะ
เอาไปร้องต่อบอร์ดเนี่ย
เปิดเลย
เปิดประเดิมเลยร้องเนี่ยประเทศไทยกำลังลุกราน ขอให้บอร์ดช่วยด้วยประมาณเนี้นะคิดว่าเป็นไปได้ไหมเขมรชอบทำแบบเนี้ย
ครับคือผมว่าเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าอยู่ในวงไหนสบช่องสบโอกาสเขาก็จะ
เออ
ประณามประเทศไทยหรือว่าให้นานาชาติกดดันไทยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใน Board of Peace เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยจะไม่ได้เข้าร่วมนะครับคือประเทศไทยอาจจะอยู่ในช่วงจัดตั้งรัฐบาลใหม่หรืออยู่ในช่วงศึกษาข้อมูลนะครับ
อ๋อ
แล้วพูดตามตรงเลยว่า องค์กรหรือคลับตรงนี้ มันก็เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนของโดนัลด์ทรัมป์
ใช่ใช่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจีนจะมีการขับเคลื่อนอะไรที่เป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งมันคงจะมีอีกหลายวงคุยซึ่งไทยจะเข้าไปมีบทบาทถ่วงดุลกับกัมพูชาได้อยู่นะครับ
แต่สมมติถ้าเขาไปร้อง Board of Peace ในการประชุมครั้งที่กำลังจะมีขึ้นจริงๆเนี่ยอาจารย์จะกระทบกับเราไหมคะ
นี่วันที่19นี้แล้วอืม
ครับคือผมว่ามันก็เป็นการ เป็น meeting แรกๆนะครับที่ให้สมาชิกคนที่มาสมัครประเทศที่มาสมัครเข้าเป็นสมาชิกได้มาร่วมพูดคุยปรึกษาหารือองค์กรนี้ยังไม่ได้มีอำนาจ
ครับ
นะครับแล้วในทางกฎหมายระหว่างประเทศมันไม่เหมือนกฎหมายภายในประเทศมันไม่สามารถจะเข้ามาตัดสินดำเนินคดีความกับรัฐคู่พิพาทได้นะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างแล้วหลักๆก็คือโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมครับแล้วประเด็นหลักๆจะเป็นฉนวนกาซาเป็นเรื่องการเมืองเรื่องเขตแดนในตะวันออกกลางการพัฒนาสันติภาพในตะวันออกกลางนะครับก็เรื่องอื่นๆจะเป็นเรื่องรองนะครับแต่ว่าประเทศไทยเราก็ไม่ควรประมาทช่องทางติดต่อที่เรามีกับสหรัฐอเมริกากับโดนัลด์ทรัมป์หรือกับหลายๆประเทศเราก็ทำการทูตเชิงรุกต่อไปนะครับเพื่อให้ไม่ให้มีการเสียเปรียบกัมพูชาเราจะประมาทไม่ได้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ หรือแบบนี้ไหมคะคือตอนนี้มันเริ่มมีภาพแบบนี้พี่สำราญกัมพูชายั่วยุเราทุกวิถีทางเลยค่ะตามแนวชายแดนนะคะขุดคูเลตบ้างแหละ ลุกล้ำบ้างแหละเผาป่าบ้างแหละแอบลอบเข้ามาวางระเบิดใหม่ที่บ้านชำรากจังหวัดตราดเพื่อยุเรายั่วเราจนมีการปะทะรอบ3แล้วเอาการปะทะเนี่ย เข้าสู่เวทีโลก แบบนั้นได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับคือผมว่าแผนการเขามีสองแบบ
อืม
คือแบบที่คุณหมิวว่ามาเมื่อสักครู่แน่นอนคือการยั่วยุแล้วทำให้ไทยโต้กลับแล้วทำให้เกิดความรุนแรงในพื้นที่ก็จอเรดาร์มันจะกระพริบที่ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็จะดึงให้สหประชาชาติเข้ามาที่ผ่านมาเขาก็เคยทำแบบนี้นะครับแต่ว่าทำไม่สำเร็จนะครับก็จะลองไปเรื่อยๆให้มันสำเร็จเพราะเขาคิดว่าเขาสูญเสียเขตแดนไปนะครับในการปะทะกับไทยสองรอบที่ผ่านมาเขาก็ต้องพยายามจะเอาคืนแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือเขาอาจจะเปิดศึกรอบ3ในยุทธภูมิที่เขาเห็นว่าทหารไทยมีการป้องกันที่ไม่แข็งแรงนัก
อืม
และเวลาเขาเปิดตรงนี้ไปเนี่ย ข้อดีที่จะฟ้องประชาคมโลกว่าไทยรังแกเนี่ยมันก็ทำได้ แต่ว่าการที่เขาจะเอาสงครามสู้ในยุทธภูมิเล็กๆแล้วมาบอกประชาชนเขาว่าเขาก็ทำหน้าที่นะและทหารกัมพูชาอาจ จะสู้ทหารไทยได้ด้วยนะครับมีความได้เปรียบสังหารชีวิตทหารไทยเขาจะสื่อสารภายในประเทศของเขาได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับฉะนั้นก็มีแนวโน้มสูงว่าถ้ามีการปะทะรอบที่3คือการปะทะขนาดใหญ่ตลอดพรมแดน800กิโลเมตรผมคิดว่ายังเกิดยากแต่ว่าปะทะแล้วทำข่าวทำคอนเทนต์เข้าไปด้วยแล้วให้นานาชาติเข้ามาและทีครั้งทีเผลออาจจะยึดยุทธภูมิคืนบางสำคัญ
ครับ
บางแห่งได้เขาก็จะลองทำดูนะครับ
ค่ะ
เราก็เผลอไม่ได้เหมือนกันว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นะ
ก็ต้องระวังนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เอาละค่ะอาจารย์คะขออนุญาตเอาตามนี้ก่อนนะคะเวลามีจำกัดนิดนึงขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะ
ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ดุลยภาคนะคะคืออาจารย์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาอย่างเรื่องเมียนมาเนี่ยเชี่ยวชาญมากรวมไปถึงเรื่องกัมพูชาด้วยนะคะสรุปคือไว้ใจไม่ได้อยู่แล้ว
คำเดิม
แต่เชื่อว่าแบบกองทัพแล้วก็รัฐบาลเราก็เอาอยู่นะคะ
แต่ของเราน่าทึ่งนะขุดไอ้นะคูอะไรนะน้องหมิว
คูเลตนะคะ
ไม่ใช่ไอ้ขุดคูเมืองที่เขาเรียกนะก็ไอ้คูดักรถถังอ่ะน่าสนใจวันหลังค่อยมาคุยกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะนี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ